EP 2ที่เพื่อนๆรอยคอรอคอยมานานมากค่ะจากคลิปที่แล้วที่ทิวลิปไปเจอที่บีบกระป๋องมาดูจากคลิปนะคะ
ดู
บีบปุ๊บแบนปั๊บแต่ที่ทิวลิปสอยมาดันมาบีบนิ้วตัวเองเกือบจะนิ้วใหม่ใกล้ฉันในญี่ปุ่นเลยค่ะแต่พอทิวลิปเอามาบีบกระป๋องเนี่ยก็บีบไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่ได้เจาะกับฝาผนังค่ะเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์มาบอกว่าเจาะฝาผนังก่อนแล้วค่อยรีวิวอีกรอบนะคะพี่ทิวลิปพอดีตอนนั้นทิวลิปอยู่ญี่ปุ่นนะคะเจาะฝาผนังไม่ได้ค่ะตอนนี้ย้ายมาอยู่เพชรบูรณ์แล้วบ้านตัวเองสามารถเจาะฝาผนังได้แต่ก็ใจวิวๆอยู่นะทิวลิปจะเจาะฝาผนังบ้านฟรีปะเนี่ยแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อนๆ
เกือบ
FC ขอร้องมาก็จัดให้ค่ะแต่ทิวลิปก็เจาะเองไม่ได้นะคะก็มีอีกคอมเมนต์บอกว่าให้ลองติดตั้งกับพื้นดูค่ะเหยียบน่าจะง่ายกว่านะคะพี่ทิวลิป
และ ทิวลิป
ก็พยายามเจาะรูฝาผนังบ้านตัวเองจนได้ค่ะแต่พอพับเนี่ยปรากฏว่าน็อตหลุดค่ะตอนที่ดึงตัวพับกระป๋องลงนั่นแหละมันจะติดกับพื้นตรงนี้ค่ะไม่สะดวกเลยสรุปทิวลิปต้องให้นาที่เป็นช่างนะคะมาเจาะฝาผนังบ้านให้ค่ะปรากฏว่าเจาะได้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณนาที่เป็นช่างนะคะที่มาเจาะฝาผนังให้หนีบกระป๋องง่ายสะดวกค่ะทุกคนแล้วก็ใช้กระป๋องจริงๆเนี่ยมาหนีบก็แป๊บเดียวค่ะนี่ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทิวลิปทำไมใช้กระป๋องนี้ทิวลิปมิกซอค่ะสรุปแล้วทิวลิปเจาะรูที่ฝาผนังให้ดูเรียบร้อยตามคำขอนะคะปรากฏว่าทำได้ค่ะทุกคน
ตอน ส นี่
very จึงมากๆใครสงสัยอะไรอยากให้ทิวลิปรีวิวสินค้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของทิวลิปได้เลยนะคะ